นี้ลูกเจ้าโอเลี้ยงนะคะ เมื่อวานนี้ถูกหมานะคะ งับเขาไม่รู้ว่าโดนส่วนไหน แต่เช็คแล้วร่างกายเขาจะไม่มีบาดแผลเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าน้องขาเดี้ยงนะคะ และน้องก็สลบไป แต่ตอนนี้ก็เลยเอาน้องมาพักฟื้นน้องดีขึ้นแล้วนะคะ น้องรอดแต่ว่าร่างกายน้องจะพิการ มาดูว่านะคะ เมื่อเช้าให้น้องกินข้าวแล้วนะ ให้น้องนอนที่บ้านหนึ่งคืน โอ้โห ลูกขาหนูเป็นยังไงบ้างอะลูก คนเก่งเนี่ยขาน้องเขาจะอย่างนี้นะคะ น้องเขาจะเดี้ยงไปข้างหนึ่งคือ น่าจะขาหัก เนี่ยขาน้องแบบ ข้างนี้หัก โอ้น้องกินข้าวหมดแล้วเหรอลูกอ่ะน้องกินน้ำบ้างลูกเดี๋ยวเอาข้าวให้กินอีกนะลูกนะ อ่ะน้องกินน้ำค่ะ น้องกินน้ำค่ะลูกอ่ะน้องกินน้ำน้องกินน้ำน้องกินน้ำก่อนลูกน้ำหนูยังไม่ได้กินลูกอ่ะลูกกินน้ำก่อนค่ะ หนูกินน้ำก่อนนะคะโอ้คนเก่งลูกเดี๋ยวหนูก็หายลูกใจเย็นเนาะขาหนูเจ็บอยู่นะลูกเนาะนี่ขาหนูเจ็บอยู่ หนูเดินไม่ได้ หนูยังเดินไม่ได้ลูกหนูกินน้ำก่อนลูกอ่ะหนูกินน้ำบ้างลูกอ่ะหนูกินน้ำก่อนลูกค่ะอ่ะกินน้ำก่อนลูกอ่ะอ่ะคนเก่งกินน้ำก่อนค่ะ ยังไม่กินน้ำเลยแต่กินข้าวอ่ะกินอยู่ แต่น้ำไม่ยอมกินทำไมไม่กินน้ำอ่ะลูกลูกกินน้ำบ้างสิลูก นี่ลูกกินน้ำก่อนสิคะ หนูจะกินแต่ข้าวอย่างเดียวเหรอลูก อ่ะกินน้ำบ้างลูกอ่ะหนูกินน้ำลูกหนูกินน้ำอ่ะหนูกินน้ำก่อนนะลูกนะกินน้ำบ้างสิลูกอ่ะกินน้ำก่อนคนเก่ง กินน้ำก่อนค่ะอ่ะคนเก่งกินน้ำก่อนแล้วเด็กดีลูกอ่ะเด็กดีกินน้ำก่อน กินน้ำหนูกินน้ำสิลูกอ่ะเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะคะไอกินน้ำก่อนลูกกินน้ำบ้างสิลูก ตั้งแต่เมื่อวานหนูยังไม่กินน้ำเลยลูกกินน้ำก่อนนะคะ อ่ะกินน้ำก่อนเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ อ่ะกินน้ำก่อนเดี๋ยวคนเก่งเดี๋ยวเอาข้าวให้อ่ะกินน้ำก่อนอ่ะกินน้ำก่อนไม่ยอมกินน้ำมาลูกทำไมอะลูก น้ำไม่ยอมกินเลยยังไงอ่ะกินน้ำก่อนสิคะอ่ะน้ำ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 อ่ะน้ำน้ำน้ำกินน้ำบ้างลูกเอ้ยกินน้ำบ้างสิคะ อ่ะไม่กินน้ำเลยเหรอ อ่ะหนูจะไม่กินน้ำเลยแต่เดี๋ยวกินข้าวนะเดี๋ยวข้าวให้นะคะอ่ะไม่กินน้ำเดี๋ยวข้าวให้นะลูกนะมดก็เยอะเลยในห้องเนี่ยเดี๋ยวมดเต็มเลยเนี่ย กลัวมดจะกัดหนูอ่ะ มดแดงมันจะกัดหนูอ่ะเนี่ยมดเยอะเลยเนี่ย มดเยอะเลย มดเยอะเลย เดี๋ยวแม่เอาอะไรมาโรยดีนะมดมันจะกลัว เอาน้ำยา ดูดิมดเต็มเลยลูก มันมากินข้าวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะคะ ลูกกินข้าวลูกกินข้าวนะคะคนเก่ง ให้น้องกินข้าวไอตัวเนี้ยไอตัวแสบเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยทำน้องเนี่ย ไอตัวเนี้ยทำน้องเนี่ยไอตัวเนี้ย ทำน้อง เนี่ยไอตัวเนี้ย ไอหมาตัวเนี้ยไอตัวแสบเนี่ยกัดน้องเนี่ยกัดน้องไปเลยนิสัยไม่ดี ขายืนไม่ได้ ขาหัก ขายืนไม่ได้เลย ต้องช่วยกันนะลูกนะ แม่ต้องช่วยหนู ให้หนูหายไวๆนะ หนูจะได้ออกไปผจญโลกได้ลูก ขาเจ็บขาหัก น้องยืนไม่ได้เลยนะ อุ้ยลูกแม่ ขาน้องหัก โอ้ลูกกินข้าวลูกกินข้าว เดี๋ยวลูกก็หายนะ ลูกสู้ๆเดี๋ยวลูกก็หาย ลูกกินไปลูกกินไป ขายืนไม่ได้เลยขาหัก เจ้าหมากัดเมื่อวาน โอ้ลูก เอาลูกสู้ๆลูกสู้ๆคนเก่ง แม่หนูตอนนั้นแม่หนูก็ขาหักแต่ไม่เป็นรุนแรงขนาดนี้ เดี๋ยวหนูก็หายเนาะใช่ไหมลูกหนูแค่เจ็บขาอยู่เอาลูกกินข้าวลูก เดี๋ยวหนูก็หายสู้ๆนะลูกนะ สู้ๆนะอย่าเข้ามาใกล้น้องนะเสือมันกัดน้อง โอ้ เอาลูกอ่ะกินข้าวลูก กินข้าวแล้วเดี๋ยวไปนอนต่อนะหนูหายดีแล้วค่อย ปล่อยหนูนะลูกนะเอาลูกอ่ะเก่ง ลูกกินข้าวนะคนเก่ง กินข้าวกินลูกกินกินกินให้หมดตรงนี้ลูก กินให้หมดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปนอนพักนะลูกนะ ให้ฟื้นตัวให้หายดีก่อนค่อยออก ไม่ต้องกลัวแม่ดูแลหนูอยู่ลูกไม่ต้องไปกลัวมัน ไม่ต้องกลัวมันไอเสือแม่ดูแม่ดูหนูอยู่เอาลูกกินข้าวลูก นี่อีกเม็ดหนึ่งลูกนี่อีกเม็ดหนึ่งโอเคพอแล้วเนาะไปพักผ่อนเนาะ เดี๋ยวให้หาขาหายดีก่อนเนาะ ไปพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยออกมากินใหม่นะลูกนะนี่อีกเม็ดหนึ่งอ่ะนี่อีกเม็ดหนึ่งหนูอีกเม็ดหนึ่งหนูเม็ดหนึ่งโอเคนี่อีกเม็ดหนึ่งนี่อีกเม็ดหนึ่ง เก่งมากลูกเก่งเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวแม่พาไปพักนะพาไปพักในห้องนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมากินใหม่นะลูกเนาะให้หนูหายดีก่อนขาหนูยังเจ็บอยู่เลยนี่เข้าไปนอนในห้องนี้นะ ห้องที่แม่หนูอ่ะ ที่แม่ของหนูก็เคยอยู่ในห้องนี้แต่เล็กๆนะคะจนกระทั่งโตจนกระทั่งมีหนูลูกอ่ะ นอนอยู่ห้องนี้ก่อนนะคะหนูกินน้ำด้วยไหมคะแม่ให้น้ำให้กินอ่ะหนูกินน้ำด้วยอ่ะหนูกินน้ำบ้างสิลูกอ่ะหนูกินน้ำ หนูกินน้ำบ้างค่ะไม่ยอมกินน้ำมันยังไง อ่ะไม่กินแม่ก็ไว้นี่นะ หนูอยู่นี่นะคะ อยู่นี่นะลูกนะ คนเก่ง โอ้ลูกแม่ อ่ะทิ้งไว้ลูกทิ้งไว้ ทิ้งไว้นะ แม่ปิดประตูก่อนหนูอยู่นี่ก่อนนะคะให้หนูแข็งแรงก่อนนะ หนูยังไม่แข็งแรง ให้หนูแข็งแรงก่อนค่อยออกมาได้นะลูกนะให้หนูขาหายดีก่อน ปิดไว้นะ ให้หนูขาหายดีก่อนนะคนเก่ง สู้ๆนะลูก